กรมอุตุเตือนหนาวอีก อุณหภูมิลด 1-2 องศา สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับแต่มากันในช่วงของนายเอกพยากรณ์อากาศนะครับประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2563 นะครับทางด้านกรมอุตุนะครับก็ได้พยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส กับมีอากาศเย็นถึงหนาวโดยมีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ส่วนยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มาต่อกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันเลยนะครับ อากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิสูงสุด 14 ถึง 17 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 27 ถึง 31 องศาเซลเซียสนะครับ ไปต่อกันที่ภาคอีสานนะครับ อากาศเย็นถึงหนาวและมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 11 ถึง 16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26 ถึง 30 องศาเซลเซียส ไปต่อกันที่ภาคกลางนะครับ ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 17 ถึง 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 32 องศาเซลเซียส ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 17 ถึง 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 32 องศาเซลเซียส ภาคใต้นะครับ ไปต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง20% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 32 องศาเซลเซียส ไปต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ มีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ กับมีฝนฟ้าคะนอง10% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลนะครับ อุณหภูมิ ต่ำสุด 22 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 33 องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นข่าวฝากมานะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ได้พยากรณ์อากาศเอาไว้นะครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่ อยู่ในเขตพื้นที่นะครับ จังหวัดใดนะครับ ภาคใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสานนะครับ กรุงเทพมหานคร ภาคตะวันออกภาคใต้นะครับ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพของตนเองเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิลดลง 1-2 องศา อาจจะทำให้เป็นไข้เจ็บป่วยกันได้ง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเรื่องนี้นายเอกก็ฝากเป็นห่วงกับพี่น้องทุกท่านทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ พ่อพี่แม่ป้าทุกคนเลยนะครับสำหรับข่าวสารนี้ท่านนายเอกมีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวจบการนำเสนอคลิปข่าวสารนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ